สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะวันนี้ข่าวใหญ่น่าจะเป็นเรื่องราวของมอยเซส ไคเซโดแล้วก็จริงๆก็มีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจนะครับ ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวในวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครที่ขับรถเดินทางไปต่างจังหวัดช่วงนี้แล้วไม่สดชื่น แนะนำเลยครับ เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ ไปว่าถึงเรื่องราวทั่วไปกันก่อนครับ มีบทสัมภาษณ์ของมาริโซ โปเชติโน่ครับ พูดถึงโนนี่มาดูเอเก้นะครับ ก็หลายคนสงสัยว่าทำไมมาดูเอเก้ไม่ได้เล่นนะครับ ก็เขาบอกว่ามาดูเอเก้ยังอยู่ที่ฟิลาเดลเฟียครับ ทางมาดูเอเก้นี่มีการตึงเล็กน้อยที่แฮมสตริง แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ ขณะเดียวกันครับ โปเชติโน่พูดถึงการคุมทีมเชลซีครับ เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจ้างผมมาเพื่อให้เลือกผู้เล่น สิบเอ็ด คน ถ้าจะพูดถึงผู้เล่นที่ต้องการออกจากทีมเนี่ย มันควรพูดตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ เช่นถ้าผมไม่ได้เล่น ผมไม่ต้องการอยู่ที่นี่ มันเป็นคำตอบที่ดี หรืออย่างเช่นถ้าผมอยู่ที่นี่ ผมมีความมุ่งมั่น และยอมรับว่าคุณคือโค้ช และจะเลือกผู้เล่นในทุกเกมนะครับ นอกจากนี้โปเชติโน่เนี่ยยังร่ายยาวเพื่อยืนยันว่าเชลซีต้องลดขนาดทีมลงอีกนะครับ เขาบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องระบุนักเตะในทีมให้ชัดเจน ตอนนี้เรามีนักเตะประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ คน ซึ่งถือว่าขนาดใหญ่เกินไป แม้ในตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในทีมมันดีมากนะครับ เพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและแบ่งปันช่วงเวลาที่ดีร่วมกัน แต่เป็นเรื่องยากมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าทุกๆเกมเนี่ยอาจจะมีนักเตะ สามถึงห้า คนที่ลงสนามไม่ได้ แล้วจะทำให้บรรยากาศในทีมเปลี่ยนไป มันเป็นเรื่องของการสร้างทีมด้วยความสมดุลที่ดีครับ ด้วยการให้นักเตะมีโอกาสลงสนามในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่ง ความท้าทายของเราในตลาดซื้อขายครั้งนี้ คือการสร้างความสมดุลที่ดีครับ และถ้านักเตะไม่มีความสุข เพราะพวกเขาไปคิดว่าจะไม่ได้ลงสนามเนี่ยเราจะหาทางออกให้พวกเขา สิ่งที่เราทำไม่ได้เด็ดขาดคือการมีทีมขนาดใหญ่เกินไปครับ และนักเตะหลายคนไม่มีส่วนร่วมกับเกมในอเมริกา เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งเหยิงครับ บางทีมีน้อยก็ดีกว่า และมีมากก็แย่กว่า เพราะอย่างนั้นครับผมถึงต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราไม่ต้องการให้ทีมมีขนาดใหญ่กว่านี้เราต้องการนักเตะแค่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ คนเท่านั้นพอผมเสียใจด้วยจริงๆครับเพราะบางทีการตัดสินใจอาจเป็นเรื่องยากลำบากแต่เราต้องสร้างทีมที่ดีและสมดุลหากเราอยากจะแข่งขันเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับก็เน้นย้ำเรื่องนี้หลายรอบมากนะสำหรับโปเชติโน่ว่าเขาต้องการให้ทีมมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ ขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับมีรายงานจากเลอกิฟส์สื่อในฝรั่งเศสบอกว่าเอลเยวาฮีต้องการย้ายมาร่วมทีมเชลซีโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่ง Evening Standard รายงานว่าเขาเสนอ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์จากเชลซีเพื่อขอซื้อวาฮีเนี่ยโดนมงปลีเย่ปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน Daily Mail รายงานว่า Forest เนี่ยเตรียมเปิดการเจรจากับโมนาโกครับเพื่อดึงตัวอิสมาเอลยาคอบครับเนื่องจากเขามองว่าเอียนแมสเทนเนี่ยมีค่าตัวที่แพงเกินไปนะครับ ส่วนเมื่อวานเดวิดออนสตีนก็เรียกว่ารายงานข่าวหลายเรื่องครับออนสตีนเนี่ยพูดถึงคอนอร์กาลาเกอร์ที่เหลือสัญญากับเชลซีไม่กี่ปีดังนั้นเนี่ยเชลซีจะเป็นต้องขายหรือเสนอสัญญาใหม่ซึ่งโปเชติโน่เนี่ยบอกว่าเขาวางแผนช้าไปครับ และผู้คนก็พูดว่าโปเชติโน่ค่อนข้างชอบเขาในแง่ของสไตล์การเล่นเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีสไตล์แบบชาวอาร์เจนไตน์เล็กน้อยด้วยวิธีการที่เขาเล่น pressing และเป็นมิดฟิลด์จอมลุยตอนนี้ชัดเจนว่าเชลซีเนี่ยอาจจะขายนะครับหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมแต่คงไม่น่าตกใจถ้าเขาจะอยู่ต่อไปนะครับ ขณะที่โรมาโน่ครับรายงานบอกว่าโมเมดคูดุสเนี่ยไม่ได้ฝึกซ้อมกับอาแจ็กซ์ครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแต่เมื่อสามวันก่อนเนี่ยเชลซีได้โทรหาฝ่ายของผู้เล่นแล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเพื่อทำความเข้าใจในส่วนของเงื่อนไขของข้อตกลง ส่วนในฝ่ายของไบรตันเนี่ยอยากจะได้คูดูสครับแต่ว่าจะได้เนี่ยก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องขายผู้เล่นบางคนเท่านั้นนะครับข้อตกลงของไคเซโดเนี่ยยังดำเนินอยู่สำหรับเชลซีนะครับ ขณะที่ฟุตบอลทรานเฟอร์บอกว่าคูดูสเนี่ยแสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าต้องการไปอยู่กับอาร์เซนอลมากกว่าทางเชลซีนะครับแต่ก็ตีไว้เป็นลือก่อนนะเพราะมามาจากฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับ ส่วนเดวิดออนสตีนเนี่ยรายงานเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับบอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยตามความเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีโดนปฏิเสธข้อเสนอของไคเซโดถึงสามครั้งนะครับโดยทั้งสามครั้งเนี่ยเป็นดีลหกสิบล้านปอนด์หกสิบห้าล้านปอนด์และเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับ ซึ่ง มีรายงานจากฟาบิโซโรมาโนเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็น breaking news เลยครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอใหม่แปดสิบล้านปอนด์ให้กับไบรตันพิจารณาสำหรับดีลของไคเซโดแต่ก็โดนปฏิเสธในทันทีนะครับ ส่วนฝั่งของ The Times ครับบอกว่าเชลซีมีทางเลือกให้พิจารณาครับและได้กำหนดระดับการเจรจาที่ถูกต้องแล้วแต่โทนี่บลูมเจ้าของทีมไบรตันเนี่ยไม่เต็มใจที่จะขายไคเซโดในราคาที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับ ขณะที่ออนสตีนเนี่ยก็รายงานว่าไคเซโดนะฮะข้อเสนอครั้งที่สี่ของเชลซีที่ให้ไบรตันเนี่ย ที่โดนปฏิเสธเนี่ยนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์บวก add-on อีกห้านะครับไบรตันไม่ต้องการขายครับแม้กองกลางรายนี้ต้องการย้ายออกไปจากทีมก็ตามเชลซีกำลังพิจารณาตัวเลือกอื่นอย่างเช่นโรเมโอลาเวียซึ่งรวมไปถึงลิเวอร์พูลที่ตั้งเป้าไปที่โรเมโอลาเวียเช่นกันนะครับ ขณะที่เบนจาคอบก็บอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมแย่งตัวลาเวียกับลิเวอร์พูลครับและยินดีเตรียมพร้อมที่จะให้ข้อเสนอที่สูงกว่าลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามครับณขณะนี้ลาเวียยังคงมีความตั้งใจที่จะเลือกลิเวอร์พูลดังนั้นโอกาสในการย้ายไปที่แอนฟิลด์เนี่ยยังคงมีโอกาสสูงกว่านะครับ ขณะที่โรมาโน่รายงานครับว่าฟูแล่มเตรียมยื่นข้อเสนอสี่ล้านปอนด์สำหรับดีลคาร์ลมาซันโอดอยครับแต่เชลซีเนี่ยต้องการที่ประมาณแปดล้านปอนด์นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลาซิโอนะสำหรับคาร์ลมาซันโอดอยแต่สุดท้ายต้องรอดูครับว่าแกจะย้ายไปไหนนะสำหรับโอดอยนะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนปล่อยแน่ครับ เพราะว่าอย่างที่รายงานไปว่าขนาดทีมบางทีมันใหญ่เกินก็จำเป็นที่จะต้องโละออกไปนะครับก็ต้องการที่ประมาณแปดล้านปอนด์นะครับ ก็ข่าวน่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าวของเชลซีนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจอ่ะผมเพิ่มเติมให้นะครับการซื้อขายย้ายทีมก็ มีรายงานบอกว่าบอร์ดบริหารของ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะพบกับแดเนียลเลวีในวันนี้ครับแล้วก็หวังจะปิดดีลแฮร์รี่เคนให้ได้นะครับขณะที่อัลฮิลาลเนี่ยมีรายงานว่าต้องการที่จะล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนครับกองหน้าของทีมนาโปลีนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมไปเจอกันได้ใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนใครอยากจะสนับสนุนก็อย่าลืมฮะสามารถ Super Sticker Super Thanks เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับแล้วก็ย้ำนะส่วนใครอยากจะเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษครับไปชมเกมบิ๊กแมตช์เชลซีกับอาร์เซนอลรวมไปถึงลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะฮะสนใจโทรได้เลยนะฮะศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ